อ่ะอย่างที่บอกไปนะคะ ไม่แนะนำตัวแล้วเนาะวันนี้กิ้งมาแบ่งปันในเรื่องของการดูแลบ้านนะคะ ก็คือการทำความสะอาดเนาะจริงๆเราทำไมเรื่องนี้ต้องมาพูด พอเราไปหาข้อมูลมาเออ การที่บ้านเรารกอ่ะทุกคนมันไม่ใช่แค่ทำให้แบบบ้านเราดูไม่สะอาดดูไม่เรียบร้อยนะเขามีงานวิจัยด้วยนะว่ามันส่งผลต่อสุขภาพจิต <laughs> ในระยะยาวด้วยอ่านะคะ อันนี้คือสินค้าชิ้นแรกนะคะที่ Amway ออกมานะคะ ก็คือฟลิกนั่นเองอ่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้ค่ะนะอ่าถ้าเราไปในที่ แบบดูกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็น Amway Home เนี่ย ปัจจุบันจะมีเยอะมากเนาะอ่าจะมีเยอะมากกิ่งต้องดึงอ่าจะมีเยอะมาก แล้วก็สินค้าตัวแรกเลยที่ Amway อ่าผลิตขึ้นมาในกลุ่มของ Amway Home ก็คือ แอล โอ ซี ค่ะ ก็คือเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ที่หนึ่งขวดทำได้หลายอย่างมากเนาะใครที่ยังไม่เคยใช้ค่ะอ่าแนะนำให้ลองใช้ดูนะใช้ดีมาก แล้วก็ตัวตัวที่สองนะคะ ที่มีอายุยาวนานก็คือตัว Dish Drop ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจานอ่าส่วนตัวประทับใจมาก คือมันทำให้คนที่ไม่ชอบล้างจานอ่ะกลับมาอยากล้างจานอีกครั้งหนึ่งนะคะมันมีที่มานะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ Amway ก็ได้มีการปรับใช่ไหม
แชทจีพีทีนะ
อ่าบรรจุภัณฑ์ต่างๆ แต่ยังคงรักษาในเรื่องของคุณภาพ
ที่โม
แล้วก็ประสิทธิภาพมากขึ้นนะ
ตอบว่า
ก็คือจะกลายเป็นแบบแบบที่สองอ่ะก็คือ
ค่ะ ของทอง
อ่าเป็น แอล โอ ซี ยุคปัจจุบันก็จะเป็นฝาเขียวใช่ไหมคะอ่าสีขาวคลีน แต่ถ้าเป็น Dish Drop ก็จะเป็นฝาเหลืองใช่ไหมแบบอ่าสีสันสดใสน่าใช้เนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยใช้แล้วได้ บี วี อ่าใช้แล้วได้เงินคืนนะคะโอเคอ่ะมาดูนี่คือกลุ่มอ่า Amway Home ในยุคปัจจุบันนะมีอยู่หลายกลุ่ม ก็คือผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นผิว แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ล้างจานแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเจืออุปกรณ์สำหรับให้เราแบบเจือจางนะหรือว่าผสมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ซักรีด แล้วก็รวมไปถึงน้ำยาล้างรถ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นสูตรใหม่แล้วใช่ไหมคะ อ่าเป็นสูตร two in one นะที่สามารถล้างรถได้ด้วย แล้วก็เขาเรียกแล้วเคลือบไปในตัวอ่านะคุณผู้หญิงทุกคนทำได้นะคะกิ้งลองล้างรถมาแล้วนะรถเวลเหมือนกัน <laughs> นะแล้วก็ผลิตภัณฑ์สเปรย์ปรับอากาศนะคะโอเคอ่ะมาดูเรื่องที่จะมาคุยวันนี้นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ทุกคนสามารถไปเอามาจากอ่า Amway เลยนะคะ ก็คือเข้าทาง ไลน์ ได้เลย เพราะว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ Amway ตอนเนี้ยน่าใช้มากแล้วดู Amway ทำสไลด์สิทุกคนดูแบบโปสเตอร์ที่ Amway ทำอ่ะมันน่ารักมากเลยนะอ่าแล้วก็เข้าใจง่ายเราสามารถเอาไปแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วยนะอ่ะเขาบอกว่าการที่เราไม่ได้ดูแลบ้านให้สะอาดอ่ะเราจะเจอกับอะไรบ้าง อ่าอย่างแรกเลยค่ะในเรื่องของเชื้อราอ่าเขาบอกว่าเวลาบ้านเราค่ะมีเชื้อราเยอะๆโดยเฉพาะที่ชื้นๆอ่าแฉะๆเราเนี่ยอ่านะคะมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ส่งผลให้มีอาการไอแล้วก็ปวดหัวได้ด้วยแล้วก็ รุนแรงขึ้นมาหน่อยก็คือสามารถติดเชื้อในทางเดินหายใจได้ด้วยอ่านะคะอ่าแล้วก็อย่างที่สองค่ะบ้านที่ไม่สะอาดมักจะมีฝุ่นค่ะฝุ่นเนี่ยเป็นตัวการหนึ่งนะคะที่ทำให้หลายๆคนอ่ะเกิดอ่าโรคทางเดินหายใจแล้วก็นำไปสู่โรคหอบหืดได้ด้วยอ่ โดยเฉพาะบ้านไหนค่ะที่มีลูกๆหรือว่ามีเด็กเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องแบบให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เนี่ยยิ่งจะต้องใส่ใจบ้านมากขึ้นนะคะโอเคต่อมาในเรื่องของเชื้อโรคอ่า ซึ่งเชื้อโรคเนี่ยก็จะอยู่ในจุดที่เราสัมผัสบ่อยๆเช่นห้องน้ำซิงค์ล้างจานอะไรต่างๆซึ่งพวกนี้ค่ะมันสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้และอาการข้างเคียงก็คือท้องร่วงหรือว่าท้องเสียอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่รบกวนนะคะคนในบ้าน <laughs> สมาชิกในบ้านที่เราไม่ต้องการแต่มันมักจะมาเสมอ <laughs> ก็คือสัตว์ว่าแมลงไม่พึงประสงค์นั่นเองซึ่งกลุ่มอย่างเช่นพวกหนูแมลงสาบอ่าอะไรเหล่านี้ค่ะมันมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเออบ้านที่เราอยู่สกปรกนะถ้ามีสิ่งนี้เข้ามาอยู่ในบ้านเราด้วยต้นเหตุก็มาจากเศษอาหารค่ะที่ที่เศษอาหารเนี่ยคือสิ่งแรกเลยที่จะทำให้พวกมันอ่ะเข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วก็สิ่งเหล่านี้สัตว์เหล่านี้พวกหนูแมลงเออพวกหนูแมลงอย่างนี้ค่ะมันเป็นพาหะนำโรคด้วยแล้วก็สร้างความรำคาญให้กับคนที่อยู่ในบ้านเราด้วยเนาะโอเคนะคะ สำหรับต่อมานอกจาก สิ่งสกปรกในบ้านแล้วนะอีกอย่างหนึ่งเลยเขาบอกว่า บ้านที่ไม่สะอาดนะอาจทำร้ายสุขภาพจิตด้วยอันนี้คือเรื่องจริงนะเราเคยได้ยินนะหลายๆคนที่เขาบอกว่าเออถ้าเขาจัดการบ้านไม่สะอาดเขาไม่สามารถออกนอกบ้านได้เพราะรู้สึกว่าทำเหมือนเหมือนทำอะไรไม่เสร็จอะ <laughs> เออนะเพราะก็หลายๆคนก็อาจจะมีความเครียดเนาะจากการที่แบบว่าเออของอยู่สเปะสปะนึกออกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องอาจัดการบ้านให้สะอาดเรียบร้อยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เสียสมาธิในการทำเคสเนาะอ่าแล้วก็ที่สำคัญอ่ามันจะส่งผลทำให้เราไม่มีสมาธิแล้วก็รบกวนจิตใจแล้วก็ นอกจากนี้ค่ะเขามีงานวิจัยด้วยนะทุกคนเขาบอกว่างานวิจัยอ่ะพบว่าห้องที่รกอ่ะกระตุ้นความรู้สึกเชิงลบได้และอาจจะเสี่ยงการเป็นซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัว <laughs> สำหรับใครหลายๆคนที่แพนิคอยู่นะคะเอ๊ะฉันซึมเศร้าหรือเปล่านะ ลองเขาบอกว่าลองกลับไป เขาเรียกอะไรจัดบ้านดูก่อนบางทีเราอาจจะไม่ได้ซึมเศร้าแต่ของในบ้านมันรกจนเกินไปอ่านะ โอเคนะแล้วก็อ่ะต่อมาเขาว่าแล้วด้านมืดอ่ะแล้วเราจะทำยังไงให้บ้านเราสะอาดซึ่งหลายๆคนแน่นอนค่ะ ตัวช่วยใช่ไหมก็จะใช้น้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆหรือว่าน้ำยาทำความสะอาดที่เราใช้ในบ้านเนาะต่างๆเนาะเขาบอกว่าด้านมืดของอ่าเขาเรียกนะผลิตภัณฑ์พวกนี้อ่ะมัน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 ช่วยทำความสะอาดบ้านก็จริงนะแต่มันก็ทิ้งสารอันตรายไว้ให้เบื้องหลังเราด้วยอ่าอย่างแรกเลยสารประเภท วี โอ ซี เอส ซึ่งสารพวกนี้ค่ะเป็นสารระเหยง่ายในอากาศที่ทำให้เสี่ยงเกิดปัญหาทางเดินหายใจได้ด้วยอ่าอย่างที่สองอย่างเช่นพวกแอมโมเนียค่ะพวกนี้เมื่อเราสัมผัสเข้าไปแล้วค่ะมันจะส่งผลให้อ่าเขาเรียกอะไรนะเกิดการระคายเคืองทั้งในส่วนของปอดเราแล้วก็ดวงตาของเราได้ด้วยนะคะแล้วก็การผสมสารเคมีการผสมสารเคมีคืออะไรก็อย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราใช้น้ำยาล้างอ่าน้ำยาทำความสะอาดบางอย่าง แต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่เข้มข้นมากพอ เราก็เลยไปซื้อโซดาไฟค่ะ มาผสมกับผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดอย่างเงี้ย พวกนี้ค่ะอ่าตามหลักแล้วเขาไม่แนะนำอ่าเหมือนเหมือนในในในข้อมูลเขาบอกว่าเอาคลอรีนแล้วไปผสมน้ำยาล้างห้องน้ำบางชนิดอ่ะอย่างนี้ค่ะ อ่าห้ามทำเด็ดขาดนะคะ มันจะทำให้เกิดก๊าซพิษได้เนาะซึ่งมันก็จะอันตรายนะคะ แล้วก็ สุดท้ายก็คือสารลดแรงตึงผิว สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้สิ่งสกปรกอ่ะแขวนลอยอยู่ในน้ำซึ่งอาจจะเกิดการระคายเคืองตาด้วยนะคะอ่านี่คือส่วนหนึ่งนะก็คือน้ำเราจะเห็นว่าหลายๆคนพอคิดจะทำความสะอาดบ้านหรือว่าล้างห้องน้ำใช่ไหมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะอ่าสัปดาห์ละครั้งใช่ไหมคะบางทีเราจะทำความสะอาดบ้านแบบตั้งแต่ห้องน้ำห้องนอนพื้นบ้านเนี่ย จะทำความสะอาดบ้านทีนึงเหมือนจะไปรบ <laughs> ใช่ไหมถุงมือเอ่ยแว่นตาเอ่ยใช่ไหมผ้าคลุมหมวกพลาสติกเอ่ยหรือบางคนใส่รองเท้าบูทเพราะเรารู้สึกว่าน้ำยาน้ำยาตามท้องตลาดที่เราใช้อ่ะทุกคนมันจะแสบจมูกมากๆเลยเนาะมันเรารู้สึกว่าบางคนที่หนักหน่อยก็ ผิวแพ้ง่ายไปเลยใช่ไหมบางคนก็แบบไอไปเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะเราอาจจะต้องมีการป้องกันนะคะแล้วก็นอกจากเนี้ย นอกจากมันจะทำลายค่ะตัวผู้ใช้แล้วนะมันยังส่งผลต่อทรัพย์สินในบ้านด้วยแล้วก็สิ่งแวดล้อมในบ้านด้วยอ่ะมาดูทรัพย์สินในบ้านคืออะไรเขาบอกว่าแต่ละบ้านเนี่ยที่อะไรนะที่พื้นผิวสวยๆสักครู่นะคะอ่าที่พื้นผิวสวยๆเนี่ยอ่าอย่างเช่นกระเบื้องใช่ไหมคะระหว่างกระเบื้องมันก็จะมีการปะติดปะต่อกันใช่ไหมเขาก็จะใส่ยางแนวใช่ไหมคะอ่าเขาบอกว่าน้ำยาล้างจานเอ้ยน้ำน้ำยาล้างจานน้ำยาทำความสะอาดตามท้องตลาดเนื่องจากมีมันมีความเป็นกรดเป็นด่างที่มากจนเกินไปค่ะมันทำให้พื้นผิวบ้านเราเสียหายเราสังเกตนะไอ้บ้านไหนอ่าบ้านบ้านที่ใช้แบบก่อนหน้านั้นอะถ้าเราไม่ได้รู้จักแบบสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์แอมเวย์เลยอะทุกบ้านก็อาจจะใช้ยี่ห้อหานว่ายางแนวอะมันจะหลุดร่วงง่ายมันจะหลุดออกง่ายเนาะเพราะว่ามันไปกัดอะค่ะแล้วก็บางบ้านเนี่ยสีพื้นผิวอะ พื้นเขาเรียกนะกระเบื้องอะมันก็สีสีซีดแล้วก็จางค่ะซึ่งกรณีที่ยางแนวเราหลุดอะค่ะมันก็จะทำให้เป็นที่อยู่ของอ่าฝุ่นต่างๆใช่ไหมที่เข้ามาในบ้านแล้วก็มันก็จะทำให้บ้านเราดูไม่สะอาดเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยน้ำยาล้างน้ำยาตามท้องตลาดส่วนใหญ่ถ้าเราเอาไปรดน้ำต้นไม้เรากล้าไหมเราไม่กล้าเนาะและหลายๆครั้งค่ะเวลาที่เราเอาไปเทในแบบมันลงสู่แม่น้ำอ่ะทุกคนมันไปทำลายธรรมชาติด้วยนะอ่าเขาบอกเลยอ่าอ่าเขาเรียก ต้นต้นผักตบชวาเนี่ยสำหรับแม่น้ำเนี่ยมันคือมันคือสิ่งอันตรายคือแม่น้ำไม่ชอบอ่ะมันมันเป็นสัญญาณเตือนที่บอกว่าแหล่งน้ำที่นั่นอ่ะคือปนเปื้อนสารเคมีค่ะอืมแล้วก็มันไปทำลายสัตว์น้ำด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันยังเพิ่มขยะอีกด้วยเพราะว่าน้ำยาล้างน้ำยาตามท้องตลาดส่วนใหญ่อะไม่ใช่สูตรเข้มข้นนะคะเวลาเราซื้อหมดเราก็ทิ้งในขณะที่ของเราจะเป็นสูตรเข้มข้นเนาะสามารถเจือจางได้หลายครั้งอ่ะจะทีนี้มาดูแล้วเวลาเราจะทำความสะอาดบ้านนะคะเราจะต้องเลือกน้ำยาทำความสะอาดบ้านแบบไหนอ่ะมาดูอย่างแรกนะ อ่าก็คือเขาบอกว่าน้ำยาความทำความสะอาดบ้านที่ดีเนี่ยจะต้องมีสารลดแรงตึงผิวที่อ่อนโยนทั้งต่อผู้ใช้แล้วก็ย่อยสลายได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะต้องไม่ทำลายพื้นผิว แล้วก็สามารถอ่าเลือกใช้แบบได้หลากหลายนะคะ กับพื้นผิวต่างๆในบ้านเราเนาะแล้วก็วันนี้ค่ะถ้าเราจะซื้อน้ำยาทำความสะอาดบ้านเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงเลย เวลาอ่ายุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเป็นคน Amway เนาะเวลาเราเข้าเซเว่นแล้วกันเวลาเราเข้าเซเว่นถ้าเราเป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะเราจะดูโภชนาการอาหารใช่ไหมเราจะดูว่าเออตัวนี้ใส่น้ำตาลเท่าไหร่นะไขมันกี่เปอร์เซ็นต์อ่าวันนี้ค่ะเช่นเดียวกันเลยค่ะเวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านเนี่ยให้เราสังเกตอ่าส่วนผสมเหล่านี้ที่เขาใส่ลงไปด้วยซึ่งมันเป็น
รีบไปหน้าแบบสูง
สารเคมีค่ะอ่าที่เขาใส่ลงไปเนาะอ่าอย่างเช่นพวกฟอสเฟตอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นภัยร้ายต่อสิ่งแวดล้อมข้อเสียของมันก็คือมันจะทำลายแหล่งน้ำให้เน่าเสียอืมเราเคยไหมเขาบอกว่าสารเหล่านี้นะอันนี้ได้ข้อมูลนะว่าเวลาที่มีสารพวกนี้เข้าไปเวลามันไปทิ้งลงลงแม่น้ำค่ะ อ่ามันทิ้งลงแม่น้ำค่ะพอทิ้งลงแม่น้ำปุ๊บหรือเราเอาน้ำยาล้างน้ำยาทั่วไปตามท้องตลาดอ่ะอ่าล้างชักโครกอย่างเงี้ยเออทำความสะอาดห้องน้ำอ่ะเชื่อไหมมันมันทำให้เกิดเป็นแก๊สแล้วกลิ่นห้องน้ำอ่ะห้องน้ำสะอาดแต่มีมีกลิ่นกลิ่นเหมือนส้วมแตกอ่ะมันเกิดปฏิกิริยากับเขาเรียกว่าสารเคมีเหล่านี้มันไปทำลายเขาเรียกอะไรนะความสมบูรณ์ของพื้นดินอ่ะเออนะคะเพราะฉะนั้นให้เลี่ยงนะคะแล้วก็อย่างกลุ่มแอมโมเนียก็เหมือนกันพวกนี้เวลาเราสูดเข้าไปบ่อยๆมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองทางเดินหายใจแล้วก็ตาของเราด้วยแล้วก็สุดท้ายคลอรีนอ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่าไปช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมอ่าอ่าแล้วก็มันแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยแต่ส่วนผสมที่เขาใส่ลงไปในน้ำยาพวกนี้ค่ะมันทำให้อ่านึกออกไหมมีภัยกับมนุษย์แบบเราอะหรือว่าผู้ใช้อย่างเงี้ยแล้วก็ระคายเคืองผิวหนังของเราได้ด้วยนะคะโอเค มาดูแล้วจะเราจะต้องเลือกยังไงนะ อ่าอ่าก็คือเหมือนอย่างของ Amway เนี่ยอ่าใช่ไหมผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นปัจจุบันนี้ก็เป็นสูตรไบโอเควสใช่ไหมคะแล้วก็เป็นสูตรเข้มข้นแล้วก็ประหยัดด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอ่าตัวแรกเลยที่กินจะพูดก็คือเป็นเกี่ยวข้องกับตัวนี้อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่าโอเคแล้วก็กำจัดสิ่งสกปรกรอยเปื้อนอย่างได้ผลแล้วก็ละลายน้ำได้ดีนะคะอ่าแล้วก็ที่สำคัญใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยอันนี้สำคัญมากเนาะเพราะว่าปัจจุบันเราจะเห็นนะคะว่าหลายๆแบรนด์เขาพยายามทำในเรื่องของการพัฒนาให้เป็นสูตรไบโอเควสใช่ไหมหรือเขาอาจจะเขียนว่าเออปลอดภัย ต่อสิ่งแวดล้อมอ่าแต่ของเราได้รับการรับรองนะ <laughs> อ่านะแล้วก็ที่สำคัญอ่าเขายังได้อ่าได้รับการการันตีด้วยนะว่าอ่าสัญลักษณ์อ่า เกี่ยวกับการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแล้วก็เนื่องจากของเราเป็นสูตรเข้มข้นนะก็สามารถลดปริมาณขยะได้ด้วยแล้วก็อ่าขวดพลาสติกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกระป๋องโปรตีนหรือว่ากระป๋องกระป๋องแบบที่เขาทำแบบบรรจุภัณฑ์อย่างนี้ค่ะของที่จำหน่ายใน Amway อ่า เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสามารถรีไซเคิลได้นะคะ โอเคอ่ะแล้วก็มาดูในเรื่องของการรับประกันความพอใจกันบ้างอ่ะเวลาถ้าคนใหม่ๆเนาะที่เข้ามาอาจจะสงสัยว่าสินค้า Amway รับประกันความพอใจยังไง ซึ่งผลิตภัณฑ์ Amway Home นะคะอ่าก็รับประกันความพอใจเหมือนกันนะ จริงๆทุกกลุ่มของ Amway เนี่ยรับประกันความพอใจหมดเลยอ่ะความหมายของคำว่ารับประกันความพอใจคือยังไงสินค้า Amway ทุกตัวจะมีคำว่าห้าปออ่าห้าปอมีอะไรบ้างอย่างแรกค่ะ อ่าปลอดภัยอ่าถ้าเป็นในกลุ่มของ Amway Home ก็คือปลอดภัยต่อพื้นผิวนะคะ แล้วก็อ่ายังไงนะคะก็คือวันนี้เราสามารถเลือกอ่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับวัสดุในบ้านเราได้ โดยที่เราสามารถเช็คอ่าจากฉลากนะฉลากของบรรจุภัณฑ์ได้เลยที่เราซื้อมา อย่างที่สองก็คือปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะอ่าที่ได้รับการรับรองนะคะว่าปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็สิ่งแวดล้อมอ่าแล้วก็ปอที่สามก็คือประสิทธิภาพ สามารถทำความสะอาดคราบฝังลึกได้หมดจดแล้วก็ได้จริงด้วย แล้วก็ต่อมาปลอดภัยต่อผู้ใช้เลือกสารระคายอ่าก็คือผลิตภัณฑ์ส่วนผสมที่อยู่ใน Amway Home ค่ะอ่า เขาเลือกใช้สารระคายเคืองเอ่อเขาเลือกใช้สารที่ไม่มีการระคายเคือง แล้วก็แพ้น้อยที่สุด แล้วก็เลี่ยงอ่าพวกสารเคมีแอมโมเนีย หรือว่าคลอรีนเข้มข้น หากไม่จำเป็นจริงๆอ่านะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอืมอันนี้สำคัญมากคือมันสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ แล้วก็ปราศจากฟอสเฟตนะคะโอเคอ่ะมาดูสินค้าตัวแรกอย่างที่บอกไป แอล ซี ค่ะ แอล ซี ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์นะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปเป็นสูตร ไบโอเควสนะคะ แม้เราจะไม่ใช้ถุงมือ เราก็สามารถสัมผัส แอล โอ ซี ได้นะ เออนะ มันไม่รู้สึกแสบหรือว่าร้อนนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดพื้นไม้หินอ่อนหรือว่ากระเบื้องหรือว่าพรมเสื่อน้ำมันได้ด้วยนะ ผลิตภัณฑ์บางตัวนะคะ โดยเฉพาะ ตามท้องตลาดอย่างเงี้ย เราไม่สามารถเอาไปเช็ดเสื่อน้ำมันได้นะทุกคนอ่าเพราะพวกแบบ ฟอสเฟตอะไรพวกนี้สารฟอสเฟตหรือว่าคลอรีนพวกนี้มันมีความเป็นกรดเป็นด่างสูงอะค่ะเออความเป็นกรดความเป็นด่างมันมันอ่อนแล้วก็สูงมันไม่ค่า พี เอช มันไม่ balance อ่ะมันจะทำให้เสื่อน้ำมันเราอ่ะแบบเขาเรียกอะไร ยุ่ยอ่านะอันนี้เคยลองแล้วอ่านะคะแล้วก็ ที่สำคัญมันสามารถทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆอย่างเช่นพวกตู้โต๊ะเก้าอี้ผนังได้ด้วยนะคะแล้วก็เรายังสามารถล้างทำความสะอาดเครื่องครัวเครื่องใช้แล้วก็ภาชนะต่างๆได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญทาขจัดคราบเฉพาะจุดบนเสื้อผ้าก่อนซักได้ด้วยบนเสื้อผ้าเนี่ยแนะนำให้เราแบบอ่าให้เอาเสื้อผ้าสมมติจุดที่มันแบบ อ่าสกปรกใช่ไหมคะเราเอาจุ่มน้ำนิดนึงแล้วก็แตะ แอล ซี แบบเฉพาะจุดอ่ะแล้วก็อ่าขยี้ขยี้อย่างนี้นิดนึงหรือว่าแช่ลงไปก็ได้ค่ะมันก็สามารถทำความสะอาดได้เหมือนกันอ่ะพอเราได้ยินแบบนี้เอ๊ะน้ำยาล้างจานฉันต้องซื้อไหมนะผงซักฟอกฉันต้องใช้ไหมนะหรือฉันจะใช้ โอ ซี ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะทุกคน <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันมันคือแบบโอ้มีแบบอเนกประสงค์ไงอ่านะคะหรือบางคนก็อาจจะใช้ โอ ซี ใส่อะไรนะเช็ดกระจกอ่าก็จะทำให้พื้นกระจกแววนะคะแล้วก็อ่ามันจะทำให้กระจกฝุ่นไม่เกาะด้วยนะคะโอเคอ่ะวิธีการใช้ แอล โอ ซี เป็นยังไงนะคะเนื่องจากของเราเป็นสูตรเข้มข้น อืมหนึ่งขวดของเราเนี่ยหนึ่งฝาครึ่งเนี่ยต่อน้ำห้าลิตรเราสามารถผสมได้ทั้งหมดสามสิบสามครั้งหรือผสมได้ทั้งหมดสามสิบสามถังเออดีไหมดีนะเฉลี่ยการใช้ต่อครั้งค่ะอ่าก็คือต่อถังเนี่ยตกถังละหกบาทเท่านั้นเออโอเคนะคะอ่ะต่อมาตัวต่อมามาดูในส่วนของน้ำยาล้างจานกันบ้างอ่าเขาบอกว่า ผิวแพ้ผิวเสียผิวลอกอาจมาจากน้ำยาล้างจานที่เราใช้อยู่ก็ได้อ่าเขาบอกว่าต้นเหตุของการแพ้น้ำยาล้างจานมาจากอะไรนะคะเขาบอกว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผิวหลายๆคนเนี่ยแพ้น้ำยาล้างจานเกิดจากการที่น้ำยาล้างจานตัวนั้นน่ะ ค่า พี เอช มันไม่ balance อ่า และผิวสุขภาพดีควรมีค่า พี เอช แบบไหนก็คือ ห้าจุดห้า นะคะแล้วก็เขาบอกว่าแล้วเวลาเราใช้น้ำยาล้างจานเนี่ยเราควรเลือกใช้แบบไหนเขาบอกว่าค่า พี เอช ของน้ำยาล้างจานเนี่ย อ่าจะต้องมีความเป็นด่างอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ อ่าเพราะว่าค่า พี เอช ของผิวเราอยู่ที่ ห้าจุดห้า และถ้ามันเป็นกรดเกินไปนะคะมันก็จะอาจจะทำให้ผิวเราแห้งแต่ถ้ามันเป็นด่างเกินไปมันก็จะทำร้ายผิวเช่นเดียวกันอ่ะมาดูกรณีเราเช็คกันเลยค่ะคนที่แพ้น้ำยาล้างจานเอ้ตอนนี้เรายังไม่ใช้ดิดดอปเลยผิวเราแพ้น้ำยาล้างจานหรือเปล่าวิธีเช็คง่ายๆ อ่ายกมือตัวเองออกมาแล้วก็ผายมือออกค่ะแล้วก็ดูว่าเออผิวมันเราแห้งหรือเปล่ามีความชุ่มชื้นไหมอ่านะคะเนี่ยเขาเรียกว่าผิวแห้งหรือบางคนปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือผิวแพ้มีผื่นคันอ่าค่า พี เอช เหล่านี้สามารถกระตุ้นทำให้ผิวเราอักเสบแล้วก็แดงแล้วก็คันได้ด้วยนะคะแล้วก็ต่อมาก็คืออาจจะทำให้ผิวเราบางได้ด้วยอ่าพอผิวบางมากๆโดนแดดนิดนึงเป็นไงคะก็คล้ำเสียง่ายนะคะหรือสุดท้ายแล้วนะคะ น้ำยาล้างจานเนี่ยมันเกี่ยวยังไงกับสิวหลายคนสงสัยเวลาที่น้ำยาล้างเราเอาน้ำยาเอามือของเราไปสัมผัสน้ำยาล้างจานใช่ไหมคะ เสร็จทีนี้น้ำยาล้างจานเนี่ยมันไปทำลายแบคทีเรียบางชนิดไอ้มันไปเพิ่มมันไปเพิ่มจำนวนแบคทีเรีย บนผิวมือเรา แล้วผู้หญิงเราว่างๆหรือบางคนที่ชอบเอามือแตะหน้าเกิดอะไรขึ้นคะเอาแบคทีเรียบนมือไปแตะบนหน้า <laughs> ทำให้มีสิวนั่นเองเขาถึงบอกว่าอย่าเอามือใช่ไหม ไปแกะสิวบนหน้านะคะหรืออย่าไปสัมผัสหน้าบ่อยๆนะคะเพราะมันอาจจะนำเชื้อโรคจากมือไปสู่อ่าหน้าของเราได้นะคะโอเคอ่ะ อ่ะต่อมามาดูแล้วความพิเศษของน้ำยาล้างจานดิทดอกของเราคืออะไรสูตรไบโอเควสเหมือนเดิมเลยใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ของเราทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะแล้วก็ที่สดแล้วก็อะโลเวราด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญสามารถกำจัดกลิ่นให้อ่ากลิ่นได้ดีมากโดยเฉพาะกลิ่นคาวต่างๆนะคะของของอาหารทะเลอย่างเช่นพวกหมึกปลากุ้งอะไรพวกนี้ค่ะอ่ะมาดูประโยชน์ของแต่ละตัว อ่าคือดิดดอปเนี่ยเป็นมากกว่าน้ำยาล้างจานนะเหมือนอย่างชิโซะเนี่ยเป็นหนึ่งในพืชสมุนไพรนะคะสารพัดประโยชน์เลยที่เขาจะใช้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการการเป็นยาบำรุงหรือว่าปรุงอาหารแล้วก็ดูแลผิวพรรณด้วย แล้วก็ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันไปช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์อ่าแล้วก็เพิ่มความหอมสดชื่นให้กับน้ำยาล้างจานแบบธรรมชาตินะคะแล้วก็ที่สำคัญยังช่วยในเรื่องของการต้านแบคทีเรียด้วยนะคะยับยั้งอ่าไม่ให้ แบคทีเรียเพราะอย่าลืมว่าตอนเราล้างจานเนี่ยจานมันแฉะนึกออกไหมเออถ้าสมมุติว่าเราล้างไม่สะอาดอ่ะคือน้ำยาล้างจานที่ไม่ได้มีส่วนผสมของชิโซอย่างเงี้ยมันอาจจะล้างออกได้ไม่หมดจดมันก็จะเป็นบ่อเกิดให้แบคทีเรียมันเพิ่มขึ้นแต่พอใส่ชิโซลงไปค่ะมันจะทำให้เกิดการยับยั้งแบคทีเรียที่อยู่บนจานทำให้จานของเราสะอาดหมดจดอ่านะแล้วก็ต่อมาก็คืออ่อนโยนต่อผิวนะคะลดอาการแพ้การอักเสบของผิวแล้วก็ช่วยในเรื่องของการรักษาความชุ่มชื้นได้ด้วยนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีแล้วก็ไม่มีการสังเคราะห์ตกค้างแน่นอนโอเคอะมาดูอีกหนึ่งจุดเด่นของน้ำยาล้างจานเราดิดดอปก็คือเป็นสูตรเข้มข้นให้เรานึกถึงสูตรเข้มข้นค่ะสูตรเข้มข้นคืออะไรสมมุติวันนี้เราไปซื้อน้ำใช่ไหมถ้าเราซื้อน้ำโค้กมีใครกินน้ำโค้กและจืดจางน้ำเปล่ามั้งคะไม่มีเนาะส่วนใหญ่เราเปิดฝาปุ๊บเรากินเลยแต่ให้เรานึกถึงเฮบลูบอยอ่าเฮบลูบอยคือสูตรเข้มข้นใช่ไหมคะมีใครซื้อเฮบลูบอยมามาแล้วกระดกเลยไหมคะไม่มีส่วนใหญ่เราจะจางน้ำก่อนถูกต้องไหมเพราะมันเข้มข้นอ่ะน้ำยาล้างจานดิดดอปเหมือนกันเลยค่ะหนึ่งขวดน้ำยาล้างจานดิดดอปเนี่ย อ่าอันนี้คือขวดขวดแบ่งใช่ไหมคะเขาเรียกอ่าขวดแบ่งเนาะหนึ่งอ่าเวลาเราซื้อน้ำยาล้างจานหนึ่งขวดเราไม่สามารถใช้ได้เลยนะเราต้องแบ่งก่อนในขวดแบ่งนี่ค่ะอ่าหนึ่งต่อห้าส่วนก็คือใส่น้ำสี่ส่วนแล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานอีกหนึ่งส่วนอ่าหนึ่งหนึ่งขวดของน้ำยาล้างจานดิดดอปสามารถเจือจางได้สิบสองครั้งหรือว่าสิบสองขวดตกขวดซึ่งขวดนี้ปริมาณอยู่ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรทุกคนตกขวดหนึ่งแค่ยี่สิบสามบาทค่ะแล้วหนึ่งขวดน้ำยาล้างจานดิดดอปล้างจานได้ สามพัน ใบห้าไอ้สามหมื่นใบไปย้อนอันนี้ก็ใช้น้ำยาล้างจาน Amway ขวดเดียวพอ <laughs> นะรับรองอ่าคนคนที่เขากลับมากินเหนียวกลับไปท้องไม่เสีย <laughs> นะถ้าแกงไม่บูดไม่ใช่นะถ้าล้างจานสะอาดเนาะโอเคนะ อ่ะต่อมามาดูในเรื่องของ Amway Home จริงๆตัวนี้ไม่ได้อยู่ในโปรนะคะ แต่ อ่าจะบอกว่าน้ำอ่าจะจะจะพูดเรื่องนี้นิดนึงเหมือนเขาบอกว่าอ่าอันนี้ไปได้ข้อมูลมานะเขาบอกว่าปกติอ่าสบู่อ่าไม่ใช่สบู่สิพวกแบบ ทำความสะอาดเสื้อผ้าเนี่ยมันจะมีส่วนผสมจากสารฟอสเฟตแล้วก็คลอรีนนะพวกนี้มันช่วยในเรื่องของการต้านแบคทีเรียหรือว่าดึงสิ่งสกปรกที่ฝังลึกในเนื้อผ้าได้ดีแต่ข้อเสียคือถ้าสมมติระหว่างวันเหงื่อเราออกอะค่ะและเราแบบล้างน้ำไม่สะอาดนั้นบางคนก็จะมีปัญหาผิวแสบผิวอะระคายเคืองผิวหรือว่ามีสิวข้างหลังได้แล้วก็อาจจะทำให้ผิวเราแพ้ง่ายไปด้วยนะคะโอเคนี่คือของท้องตลาดนะแต่ของเราที่เขาที่เราแลกสิทธิ์แลกซื้อในโปรคือจะเป็นตัวนี้นะคะก็คือเป็น Amway Home เอส เอ แปด Premium อ่าตัวนี้คืออะไรเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดเหลวสูตรเข้มข้นตัวนี้ก็คือจะเน้นในเรื่องของการขจัดคราบรอยเปื้อนหรือว่าสิ่งสกปรกที่ฝังลึกอยู่บนเนื้อผ้าของเรานะคะก็เหมือนเดิมเลยเป็นสูตรไบโอเควสแล้วก็ลดแรงตึงผิวได้ดีด้วยลดแรงตึงผิวแล้วก็ย่อยสลายได้ตามชีวภาพใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเอนไซม์ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการสลายคราบพักสกปรกได้ด้วยอ่ะมาขยายความนิดนึงอ่าอันนี้เขาบอกว่าเอนไซม์ตัวนี้ทำหน้าที่ยังไงกลไกขจัดคราบสกปรกเพิ่มความสดใส อ่าก็คือพูดง่ายๆนอกจากทำความสะอาดแล้วยังทำให้สีของเนื้อผ้าของเราสดใหม่เหมือนซื้อใหม่เลยอ่านะคะเขาบอกว่าเอนไซม์ที่เขาใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะอ่ารูปแบบกลไกการทำงานของมันนะก็คืออย่างเช่นมันจะมีสองตัวก็คือโปรตีเอสและอะไม อะไมเลสใช่ไหมอ่ะตัวนี้หน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่สลายคราบฝังแน่นฝังแน่นนะคะบนเนื้อผ้าเนี่ยให้เล็กพอมันเล็กลงเนี่ยมันก็จะหลุดจากใยผ้า แล้วก็ที่สำคัญมันยังป้องกันในเรื่องของความหมองคล้ำของผ้าด้วยอ่านะคะแล้วก็ต่อมาสารลดแรงตึงผิวซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ซักผ้าในรูปแบบน้ำเนาะอ่าแล้วก็จับแล้วก็ยกสิ่งสกปรกให้หลุดออกจากใยผ้าได้ง่ายมากขึ้นอ่าโดยการที่มันอ่ะอ่าพอมันย่อยสลายมากขึ้นใช่ไหมคะมันมันทำให้คราบฝังลึกอ่ะเล็กลงไอตัวพอเราใส่น้ำยาตัวนี้ลงไปอ่ะมันก็จะไป ดึงออกมาจากใยผ้าค่ะแล้วก็ออกมาได้ง่ายแล้วก็สะอาดมากมากขึ้นนะคะโอเคแล้วก็ที่สำคัญมันจะไปเพิ่มความสดใสด้วยก็คือมันสามารถดูดซับ ยู วี แล้วก็ปล่อยแสงสีฟ้าทำให้ผ้าที่เป็นสีขาวดูสว่างมากขึ้นส่วนผ้าสีค่ะก็จะดูสดใสแล้วก็สีชัดมากขึ้นอ่านะใครที่รู้สึกว่าไม่อยากให้ผ้าตัวเองแบบบางคนแบบมีเสื้อผ้าแพงๆใช่ไหมคะหรือเราซื้อเสื้อผ้ามาไม่ต้องแพงหรอกแต่เราอยากใช้เสื้อผ้านานๆเราก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ เอส เอ แปด ก็ได้นะคะมันจะช่วยรักษาเนื้อผ้าของเราอะมาดูแล้วคราบแต่ละชนิดค่ะเอนไซม์แต่ละชนิดเนี่ยมัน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 ดูแลคราบฝังลึกยังไงอะ เดี๋ยวมาให้ดูเรื่องนี้นะคะอ่าเหมือนโปรตีเลสขจัดคราบประเภทโปรตีนเช่นอ่าเหงื่อแล้วก็เลือดอ่าปกติเลือดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเรามีดบาดใช่ไหมแล้วมันเราโดนเสื้อผ้าใช่ไหมคะเออหรือผู้หญิงบางคนเป็นสิวใช่ไหมเลือดออกหาหาทิชชู่ไม่เจออ่ะเอาผ้าคลุม <laughs> อย่าหาทำนะคะ <laughs> นะคะอันนี้แนะนำเฉยๆไม่ใช่นะคะอ่ะโปรตีนเลือดอะไรพวกเนี้ยมันเวลามันฝังบนเสื้อผ้ามันออกยากนะทุกคนแต่ เอส เอ แปด ของเราอ่ะสามารถดึงหรือว่ากำจัดพวกนี้ได้เนาะแล้วก็ไลเปสพวกเนี้ยจะไปกำจัดอ่าคราบไขมันอย่างเช่นพวกน้ำมันต่างๆน้ำมันพืชต่างๆค่ะคือเหมือนบางทีอ่าเหมือนผู้หญิงนี่ชัดเจนเลย แต่งหน้าใช่ไหมคะอ่าแล้วก็อ่าอีกอันนึงก็ได้อันนี้ อ่าไมอะเลสอ่าอะไรแต่งหน้าใช่ไหมมันจะมีคราบที่เขาใส่ลงไปในเครื่องสำอางอะ เออบางทีมันจะทำให้ ขอบผ้าคลุมเราอะ <laughs> ที่ระหว่างหน้ามันเป็นคราบเหลืองติดแป้งซึ่งพวกเนี้ยมันจะเป็นคราบไขมันจากเครื่องสำอางด้วยนะเออเนี่ยมันฝังออกยากมากแล้วเราเคยไปซักที่ร้านอะเราจะรู้สึกว่าบริเวณหน้าเราอะที่เป็นทรงค่ะคราบผ้าก็จะเหลืองหน่อยๆอ่าแต่พอเราใช้ตัวเนี้ยมันจะช่วย อ่าทำความสะอาดได้ดีขึ้นแล้วก็อะไมอะไมเลสอันนี้ขจัดคราบพวกแป้งอ่าอย่างเช่นพวกช็อกโกแลตหรือว่าซอสต่างๆอืมนะพวกนี้ก็เอาออกยากเหมือนกันแต่ของเราสามารถทำได้แล้วก็เซลลูเลสก็คือลดการเกิดขุยบนเนื้อผ้าหรือว่าคราบสกปรกในใยผ้าที่หลุดง่ายได้ด้วยนะคะโอเคเนาะแล้วก็ข้อดีของผลิตภัณฑ์ของเราก็คือมีประสิทธิภาพสูงอ่อนโยนต่อผ้าแล้วก็พื้นผิวแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ไม่เปลืองแรงซักค่ะเออเพราะว่า อ่าใครนะคะที่เคยใช้ เอส เอ แปด อ่าเหมือนเหมือนเราอะเคยใช้ เอส เอ แปด เราแช่ผ้าเราเคยแช่ผ้าทิ้งไว้หนึ่งคืนไหม จาก จากถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดทั่วไปนะหนึ่งคืนผ่านไปพรุ่งนี้กะละมังที่แช่จะกลายเป็นน้ำเน่า <laughs> แต่ของเรากลิ่นกลิ่นเสื้อผ้าที่แช่ไว้อะถ้าใช้ เอส เอ แปด นะกลิ่นไม่เหม็นเลยทุกคนคือมันยังเป็นกลิ่นของ เอส เอ แปด อะแต่น้ำนี่ดำปี๋เลยเออนะแล้วก็ข้อดีคือคุณแช่ไว้เฉยๆค่ะคุณไม่ต้องเปลืองแรงขยี้เยอะมันเอนไซม์ทั้งหมดเนี่ยจะดึงสิ่งสกปรกออกจากเนื้อผ้าเองแล้วก็ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเมื่อกี้เดี๋ยวมันมีเรื่องนึงที่กิงจะพูดแป๊บนึงนะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะนอกจากเนี้ยยังมีสารที่ไปช่วยป้องกันในเรื่องสนิมได้ด้วยทุกคนอ่าซึ่งทำให้เกิดคราบเหลือง แล้วก็ อ่า สารที่ช่วยกระจายคราบได้ด้วยนะอ่าสารเหมือนป้องกันสนิมก็ยกตัวอย่างง่ายเหมือนปกติอะค่ะถ้าอ่าถ้ากระดุมที่เป็นสนิมกระดุมแป๊กอย่างเงี้ยถ้าเราเหมือนบางคนที่มีลูกใช่ไหมอ่าเขาเรียกอะไรตะขอตะขอเหล็กอะค่ะถ้าเราแช่ไว้นานๆเนี่ยอ่าแบบลืมซักหรือว่าแช่ไว้นานๆมันอาจจะเกิดสนิมได้แต่ของเราสามารถป้องกันได้นะคะโอเค อ่าอ่ะเปรียบเทียบนิดนึงนะคะเปรียบเทียบสารลดแรงตึงผิวนะคะมาดูอ่ะเขาบอกว่าสารลดแรงตึงผิวถ้าแบบสังเคราะห์เป็นยังไงถ้าแบบสังเคราะห์กรณีในในกระบวนการผลิตนะคะเขาก็จะใช้สารปิโตรเลียมเพราะว่าอะไรมันเป็นอ่าน้ำมันชนิดหนึ่งอะค่ะต้นทุนต่ำนะแต่ถ้าเป็นของชีวภาพเนี่ยมันของของ Amway ของเราก็จะทำมาจากมะพร้าวแล้วก็ปาล์มอ่าซึ่งมีต้นทุนที่สูงกว่าแล้วก็ปลอดภัยมากกว่านะคะแล้วก็ในส่วนของการทำงานเนี่ยถ้าแบบสังเคราะห์เนี่ยหรือว่าแบบชีวภาพเขาสามารถลดแรงตึงผิวได้เหมือนกันแล้วก็กำจัดคราบพลักได้เหมือนกันอ่านะคะแล้วก็ในส่วนของสิ่งแวดล้อมล่ะถ้าของแบบสังเคราะห์เนี่ยส่วนผสมจากสังเคราะห์มันอาจจะย่อยสลายได้ยากและตกค้างได้นานระยะยาวก็เป็นทำให้เหมือนแบบมลพิษทางอากาศเกิดขึ้นหรือว่าส่งผลเสียต่อระบบนิเวศนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรไบโอเคสเนี่ยสามารถย่อยสลายได้เร็วแล้วก็ไม่ตกค้างแล้วก็เป็นพิษน้อยกว่าโอเคแล้วก็สุดท้ายค่ะผลต่อผู้ใช้เป็นยังไงซึ่ง กรณีเป็นส่วนผสมจากสังเคราะห์เนี่ยบางชนิดอาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวต่อผู้ใช้นะคะ แต่กรณีเป็นแบบชีวภาพเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่อ่อนโยนต่อผิวมากกว่าโอเคนะคะ ก็สำหรับ เดือนนี้มีโปรด้วยนะทุกคนก็คือกรณีที่เราค่ะใครที่แบบยังไม่เคยใช้ Amway Home เลยลองเปิดใจดูนะคะ จริงๆสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าเปิดใจได้ง่าย แล้วก็เขาเรียกแล้วทุกบ้านต้องใช้ใช้แล้วหมดหมดแล้วก็ซื้อซ้ำนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่แบบใช้ได้นานด้วยนะอ่าก็คือกรณีที่เราซื้อผลิตภัณฑ์ Amway ใดๆก็ได้ค่ะ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับทันทีสิทธิ์แลกซื้อชุดนี้หนึ่งชุดนะคะ ก็คือจะมีน้ำยา ล้างจานดิดดอปนะแล้วก็มี Amway Home แอล โอ ซี นะคะ แล้วก็มีน้ำยาซักอ่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดเหลวนะคะ ซึ่งตัวนี้สามตัวนี้ซื้อในราคาเพียง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้น คือประหยัดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โอเค จบแล้วค่ะ